สวัสดีเพื่อนๆ SPECPHONE ที วี ทุกคนค่ะ วันนี้ก็กลับมาอยู่กับแอมอีกแล้วนะคะ แน่นอนว่าปกติเนี่ยเราจะ Review สมาร์ทโฟนกันตลอดเลย แล้วเวลาที่เพื่อนๆซื้อสมาร์ทโฟนใช่ไหมคะ สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยก็คือสายชาร์จนั่นเองนะคะ อย่างแอมเนี่ยใช้ iPhone ก็ต้องมีสาย Lightning นะคะ อย่างที่รู้กันดีอยู่แล้ว วันนี้แอมก็เลยมีสายนะคะ เป็นสาย Lightning นะคะ ในรุ่น Magic Cable Duo นะคะ ทั้ง สอง รุ่นเลยเป็นรุ่นที่ยาว เจ็ดสิบเก้า เซน แล้วก็รุ่นที่ยาวถึง สาม เมตรเลยนะคะ มา Review ให้เพื่อนๆทุกคนได้ชมกันว่ามันเจ๋งแค่ไหน เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ เดี๋ยวขอโชว์ผลงานนะคะ การใช้สาย Lightning ของตัวเองให้ดูก่อนนะคะ อย่างดำเลยนะคะเนี่ย โอ้ย ตายแล้วนะคะ สาย Lightning เนี่ย ก็บอกไปแล้วว่าเส้นมันเล็กกระจิ๋วหลิวนะคะ แล้วเส้นนี้เนี่ยแอมชอบเอาไปใส่ในกระเป๋า กระเป๋าสะพายข้างของผู้หญิงอะค่ะ แล้วก็ในนั้นก็มีแบบพวกกระเป๋าตังเศษตังอะไรก็ไม่รู้ เวลาใส่ๆใช่ปะคะ ม้วนเสร็จก็ยัดยัดยัดลงไปเนี่ย มันก็เลยแบบเปื่อยง่ายมาก แล้วก็ ขาดง่ายนะคะ เพราะว่าเส้นมันเล็กนั่นเอง ไม่อยากจะพูดถึงความสกปรกนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูสายของทาง Innergie กันบ้างดีกว่าค่ะ สายของทาง Innergie ตัวแรกนะคะ ที่แอมจะขอพูดถึงเนี่ย ก็เป็นสาย Magic Cable Duo ตัวที่ยาว เจ็ดสิบเก้า เซนก่อนค่ะ ตัวนี้เนี่ยมันสั้นกว่าสาย Lightning ของ Apple นะคะ แต่ว่าตัวเส้นเนี่ยเพื่อนๆจะเห็นว่ามันหนากว่าแล้วก็ดูแข็งแรงกว่าอย่างเห็นได้ชัดเลยนะคะ ตรงนี้ก็เสียบไปที่ตัวปลั๊กแบบปกติแล้วก็ชาร์จได้เลยนะคะ หัวตัวนี้เนี่ยเป็นหัว Lightning เอาไว้ชาร์จกับ Apple นั่นเอง iPhone นะคะ ตั้งแต่ ห้า เอส นะคะ iPad อะไรอย่างนี้ที่ใช้หัว Lightning นะคะ ชาร์จได้หมดเลย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เป็นไฮไลท์นะคะ ก็คือบางคนเนี่ยเขาไม่ได้ใช้โทรศัพท์ของ iPhone อย่างเดียวนะคะ บางคนเนี่ยใช้ทั้ง Android ทั้ง iOS นะคะ หัวตัวนี้เนี่ยพิเศษนะคะ ตามชื่อเลยที่เป็น Duo ก็คือดึงขึ้นมาแบบนี้ อึส แบบนี้นะคะ ก็จะมีอีกหัวหนึ่งนั่นเอง อีกหัวหนึ่งเนี่ยเป็นหัว Micro ยู เอส บี นะคะ ก็คือมันจะสะดวกมากสำหรับเพื่อนๆที่พกโทรศัพท์สองเครื่องนะคะ มีทั้ง iOS ทั้ง Android เนี่ยก็พกสายชาร์จแค่เส้นเดียวก็พอแล้วนะคะ เพราะว่ามีสองหัวเลยสามารถชาร์จได้เลยนะคะ ถ้าจะกลับมาใช้งานพอร์ต Lightning ก็แค่เสียบกลับเข้าไปแบบนี้นั่นเอง แล้วก็สายนี้นะคะ นอกจากว่าจะแข็งแรงทนทานแล้วนะคะ สายนี้เนี่ยยังใช้สายเคเบิลที่เป็นของทาง Innergie เองนะคะ ซึ่งช่วยในเรื่องของการลดแรงต้านทานภายในตัวสายนะคะ พอแรงต้านทานมันลดลงเนี่ย ก็ทำให้สายของเราเนี่ยจ่ายไฟได้เสถียรขึ้น แล้วก็จ่ายไฟได้รวดเร็วขึ้นนั่นเองค่ะ มันก็ทำให้เราเนี่ยได้กำลังไฟที่เสถียรแล้วก็เป็นผลดีต่อโทรศัพท์มือถือของเราด้วยนะคะ พอไฟมันเข้ามาเสถียรเนี่ยแบตเตอรี่ของเราเนี่ยก็ไม่เสียง่ายๆนั่นเอง มาถึงสายเส้นที่สองนะคะ หนาๆแบบนี้นะคะ ก็เป็นสายไฟที่เอาไว้เดิน สายไฟข้างบนไม่ใช่ เป็นสาย Lightning เหมือนกันนะคะสำหรับเส้นนี้แต่ว่าเหตุผลที่มันหนาเนี่ยมันมีเหตุผลมากกว่านั้นนะคะเพราะว่าสายเส้นนี้เนี่ยมันไม่ได้หนาแค่อย่างเดียวนะคะมันยาวมากยาวแบบสามเมตรนะคะแล้วแบบนี้เนี่ยสายแบบนี้เนี่ยเหมาะกับใครนะคะเหมาะกับคนที่ปลั๊กเนี่ยอยู่ไกลๆเนี่ยยกตัวอย่างเนี่ยเอาเป็นง่ายๆเลยตัวแอมเองนะคะเพราะว่าปกติเนี่ยเวลาที่แอมชาร์จแบตเวลาที่อยู่ในห้องนอนใช่ไหมคะปลั๊กมันไกลมากแอมก็ต้องเอาปลั๊กสามตาไปเสียบเสร็จแล้วใช่ไหมคะพอเสียบปลั๊กสามตาเสร็จมันก็ยังไม่ถึงเตียงแล้วเราก็ลากปลั๊กสามตานะคะขึ้นมาไว้บนเตียง สายนี้ก็เลยทำให้ชีวิตแอมเนี่ยยืนยาวมากกว่าเดิมนะคะก็คือเอาไปเสียบไว้ที่เดิมเนี่ยแหละแต่ว่าสายมันยาวขึ้นกว่าเดิมนะคะอันนี้ก็ถึงเตียงแล้วไม่ต้องลากปลั๊กสามตามาให้มันอันตรายด้วยแล้วเหตุผลที่เส้นมันหนาเนี่ยเนื่องจากว่าเพื่อนๆจะรู้กันดีอยู่แล้วนะคะถ้าสายชาร์จยิ่งยาวเนี่ยการจ่ายไฟเนี่ยมันก็ยิ่งจ่ายได้น้อยลงเนื่องจากว่าความต้านทานภายในตัวสายเนี่ยมันเพิ่มขึ้นนะคะทาง Innergie นะคะก็เลยมีการพัฒนาตัวสายนะคะโดยการใช้ทองแดงที่มีคุณภาพสูงนะคะสายเส้นนี้เนี่ยก็เลยมีความหนาขึ้นเพื่อให้เราเนี่ยได้รับกำลังไฟที่เท่าเดิมนะคะคือสายชาร์จสามเมตรนี้เราจะได้รับกำลังไฟเท่าๆกับตัว Magic Cable นะคะตัว เจ็ดสิบเก้า เซนที่แอมนำมา Review นี่เลยนอกจากนี้แล้วนะคะสายชาร์จของทาง Innergie เนี่ยยังมาพร้อมกับ ห้า เทคโนโลยีนะคะที่ช่วยป้องกันเราจากอันตรายอีกด้วยค่ะข้อแรกนะคะก็คือป้องกันการจ่ายกระแสไฟเกินค่ะข้อที่สองเนี่ยป้องกันความเสียหายจากแรงดันไฟฟ้าเกินข้อที่สามนะคะป้องกันอุณหภูมิที่สูงเกินข้อสี่นะคะป้องกันการจ่ายไฟเกินค่ะและข้อสุดท้ายนะคะป้องกันความเสียหายจากไฟฟ้าลัดวงจรนั่นเองค่ะรับรองว่าปลอดภัยแน่นอนค่ะเป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนๆกับ Review สายชาร์จจากทาง Innergie นะคะที่แอมนำมา Review ให้เพื่อนๆทุกคนได้ชมในวันนี้นะคะหวังว่าจะถูกใจเพื่อนๆทุกคนนะคะหรือว่าเพื่อนๆคนไหนนะคะที่สนใจแล้วก็อยากสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะเพื่อนๆสามารถเข้าไปสอบถามกันได้เลยค่ะที่ Facebook Fanpage Innergie นั่นเองหรือว่าจะเข้าไปดูที่เว็บไซต์ก็ได้ค่ะพิมพ์ ดับเบิลยู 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 ดอท มาย อินเนอร์จี ดอท คอม สแลช ที เอช ค่ะแล้วก็วันนี้นะคะแอมจะต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะเพื่อนๆอย่าลืมกด subscribe ให้ channel ของเราด้วยนะคะสวัสดีค่ะ